สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวขลุ่ยไม้สักนะครับ ตอนนี้เป็นขลุ่ยไม้สักคีย์ A flat นะครับ เลี่ยมทองเหลืองท้าย 3 ชั้น หัว 2 ชั้นนะครับ เป็นขนาดโตนอก 25 มิลนะครับ ก็เป็นรีวิวก่อนจัดส่งนะครับเหลานี้ 53 เซน เป็นรีวิวก่อนจัดส่งเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับ ลูกค้าสั่งเนี่ยจะมี 3 คีย์3เราก็จะมี ขลุ่ยไม้ประดู่ลายนะครับ คีย์ น่าจะเป็นคีย์ A ขลุ่ยไม้ประดู่ลายคีย์ A แล้วก็ เป็นพยุง B flat นะครับเดี๋ยวเรามาชมเสียงเหล่านี้ก่อนเลย เป็นขลุ่ยเสียงต่ำนะครับ หอมไม้สักนี่มันมีกลิ่นหอมนะครับเพราะว่า จริงๆเนี่ยทางเหนือเนี่ยเรา คลุกคลีกับไม้สัก ค่อนข้างมากตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะก็ตั้งแต่การนำไปถากเสี้ยนนะครับเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการก่อไฟนะครับสมัยก่อนในบ้านผมยังก่อไฟกันอยู่ ซึ่งจะติดไฟง่ายมากนะครับไม้สัก ก็เสียงต่ำเสียงสูงไม่มีปัญหา จะเป่าจิกจะเป่าลากจะเป่าโดดยังไงก็ได้ทั้งนั้นนะฮะถ้ามันได้นะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงจากขลุ่ยเหล่านี้กันเลยนะครับ A flat นะครับ A flat ปกติก็บ้างน้ำตาแสงใต้สาวเพชรบุรีนะครับ สาวเพชรบุรี แล้วก็ จะเป็นพวกเพลงจีนก็เป่าได้นะครับ หรือลองเป่าเพลงนี้ดูก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการเป่าในรูปแบบของการเป่าสดๆนะครับ จริงๆเพลงนี้ผมไม่ค่อยได้เป่ามากนะครับ ก็อาจจะมีการเป่าแบบ ผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ ส่วน ดนตรีน่าจะเป็นตรงนะครับ รูปแบบนี้น่าจะตรง แต่ว่า เป็นการเป่าในรูปแบบของโทนต่ำในลักษณะของขลุ่ยเลยตัวขลุ่ยเลยล้วนๆเลยคือต่ำเน้นต่ำเลย แต่ถามว่าเวลาเราเป่าเสียงสูงเนี่ย มันก็ได้นะครับ ก็เป่าได้เป็นปกตินะครับ เป็นรีวิวก่อนจัดส่งนะครับ กรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวรีวิวถัดไปเลยจะค่ำละ วันนี้ออกมาสวนสาธารณะนะครับ ออกมานอกสถานที่บ้างนะครับ เปลี่ยนภาพ ฉากหลังบ้างนะครับ เป็นรีวิวก่อนจัดส่ง มีถุงมีพู่ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดนี้เดี๋ยวผมจะจัดส่งหนังสือโน้ตไปให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ